วันนี้ให้เขากินเองเหรอ หรือว่าเพิ่งกินเสร็จ
ยอม ไม่ยอม
ไม่ยอมกินข้าว
กินผักแทนไหนดูสิ อัญญากินผัก
แล้วคนนู้นอ่ะ
น้องเบาๆนะลูก
ได้ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหวไหมโอ้ คนนี้
เอออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อืม
กะหล่ำดอก แต่อัยวาดูไม่สบายจริงๆเนาะ
ใช่
มีน้ำมูกเหรอ
อืมเขาเมื่อคืนเขาดูหายใจไม่ค่อยดีอ่ะ ดูต้องหายใจทางปากอ่ะ
แล้วเธอเช็คไหมว่าพรุ่งนี้ยังไงไปได้ไหมอุ๊
ไม่งั้นก็เลื่อนไปเลยดีไหม
เลื่อนไปก่อน
เนาะ มันมีไข้มันก็ไม่ควรไปฉีดวัคซีนอะนะ
เลื่อนก่อนไม่น่าจะฉีดวัคซีนไหว สองคนนี้ป่วยแต่ไม่เท่านี่ลูกชายลูกชายคือป่วย ป่วยหนัก
ทำไมล่ะคะ มันเป็นยัง
ให้ดูให้ดู
นี่ต้องเอาหน้าป้าออนป้าออนนี่อ่ะพี่ประธานมาดีไออัญญาขาป้าออนฝากความคิดถึงอัญญามานะคะ
ฮะ อ่ะอ่ะ
อัยวาด้วยนะลูกป้าออนบอกคิดถึงมากเลยเด็กหนึ่งขวบ
คนถามว่าน้องพีไปไหนนี่ไง
ต่อมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องพีน้องพีไม่สบายทุกคน ให้พีให้พีพักผ่อนก่อน พีไม่ค่อยสบาย
ดูนะ
พีทุกคนส่งกำลังใจมาให้หนูโอเค โอเคไหม
ผู้ชายโอเคไหม
หนูโอเคไหม หนูโอเคเนาะ
ดูนะ
เออ ต้องกระโดดด้วยพี่ธีจำด้วยเวลาอะไรกัน
น้องพีป่วย ไข้ขึ้นแล้วก็
จำจำจำพี่ธีจำด้วยพี่ธีลงมา stand นะ stand and jump
มีอ้วกด้วย
stand up please one two three
ให้น้องพีพักผ่อนเราอยู่กับซัม นี่ก็คือป่วยกันหมด แต่อันนี้ยังอารมณ์ดี <laughs> อันนี้อัญญาก็คือแบบ แข็งแรงอยู่คนเดียวนะ ได้เชื้อแม่ไป อัยวาก็คือน้ำมูกไหลแล้ว คนเริ่มก็คือพิธี ซึ่งเออซึ่งแบบจากอะไรก็ไม่รู้แต่พิธีแบบ พิธีไม่ค่อยแสดงอาการนะ
พี่ธีเขาเริ่มมีน้ำมูกตั้งแต่ก่อนที่เขาจะหยุดยาวเนี่ยเขากลับมาบ้านวัน
ใช่
มันน่าจะเริ่ม
นั้นน่ะเขามีน้ำมูกกลับมา แล้วพี่ธีเขามีน้ำมูกพอเขาหายอ่ะน้องพีก็เริ่มมีน้ำมูก
ฮะหนูเนี่ยนะ
แล้ววันนั้นน่ะที่อัญญามันจะกินข้าวพี่อ่ะแล้วเราก็ไปป้อน
อืม
<laughs> ช้อนเดียวกันอ่ะ
ป้านุชป้านุชต้มแครอทนิ่มขนาดนี้ป้านุชต้มนานไหมอ่ะ หรือว่านึ่งมานาน
โอ้ไอไอไอ
ชั่วโมงชั่วโมง
ไม่ถึง
ไม่เวลาใหม่จะทำแครอทให้มันนิ่มขนาดเนี้ย มันยากมากเลยก็ไม่ขนาด
ได้ไม่นานก็หนี
หรือว่าต้มต้มกับนึ่งมัน
หนึ่ง
นึ่งจะเร็วกว่า
มีคนส่งกำลังใจให้น้องพีเต็มเลย
ต้มมันมันแฉะนะ
ดูผมผมของหม่ามีไหนหม่ามีโชว์ผมหน่อย
ต้มก็ได้หนูบีบ
ก็ไม่มีบีบเพราะมันไม่ได้ดัดไงแต่อาจารย์อาจารย์
เยอะ
เออทำไมเธอไม่ดัดด้วยเลยไหนๆก็ โอ้ถ้าดัดด้วยนะกลับมาเที่ยงคืน
เอาคนละคนเหรอ
เขายกพ่อเลยเหรอ ให้เขายกพ่อเหรอลูก
เอาครับซ้ายครับ
เขาตัวใหญ่กว่าพ่อเหรอครับ
ใหญ่แค่ไหน
เพราะว่าหนูว่าพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมลูก
ใหญ่มากเลย
กินยาลดไข้แล้วใช่ป่ะ
ยัง
อ๋อแต่ซื้อมาละแวะซื้อมาละ วิธีเป็นไงบ้างดูสิ วิธีโอเคตัวเย็น
ไปละอีใหม่จะกลับไปนึ่งแครอทที่บ้านแล้วลูก
The leader has a big
แล้วหนูบีบ
wound make him super smart.
ของเบบี
เที่ยงแล้ว
อ่ะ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  นี่ใหม่พาออกนะคะไอวา
ใช่ไหมคะไปไหมคะ
ไป
งั้นวันนี้น้องพีก็ยังไม่ต้องกินนมอะเนาะเมื่อกี้ออกออกมาเป็นไร อ๋อเหรอ
ห่วงแล้ว
กินนมอะ
กินนมไป
ให้เดิน
ก่อนก่อนก่อนนอนก่อนก็ตื่นมา
ไม่ได้อยากเดินแต่ไม่อยากให้คนอุ้มแบบอ่ะอ่ะอ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้า
เราอยากหาพี่ฟ้า
พี่ฟ้าพี่ฟ้าของหนูอันเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
อันนี้คือแก้คัดจมูกอันนี้คือ runny nose allergy
ไม่ไหวแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นอัน
อันนี้อันนี้อันนี้ spare เราเราเตรียมไว้ ในเวลาเช่นนี้ กินยา
ทำแบบนี้ได้ไหมร้านทุกเลยได้ไหมแล้ววิธีได้ไหม
เขาส่งมาอันใหญ่ไหมป้าปู
เลยเนี่ยพอรัดปุ๊บเนี่ยพี่ชีก็มี powerful อุ๊บ นี่นะ To become anything he touch he can be as fiddle of a water as strong นี่เห็นไหม
ดูสิ
หืมดูอะไรครับ Look at that. It's a skeleton.
โอ้
อัญญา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 ดูพี่ดูก็ช่วยเล่นกันตัวอัญญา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 จับแล้วไป
เขามาที่เมืองนี้
เชิญค่ะสู่อิสรภาพค่ะ
โอ้
โอ้โหรักพี่ฟ้ามาก
มาหาพ่อไหมหาพ่อไหม โอ้มาหาพ่อ ต้องรีบเอาเลย
พ่อดีใจเลยพ่อรีบรับเลย โอ้โหคิดถึงคิดถึงคุณพ่อมากค่ะเอาพ่อปัดผมหน่อย
ทำเลยกันไอรอนแมน
หายไวๆครับน้องพีขอบคุณนะคะ
พี่ ไม่รู้เลย
โอ้น้องพีพี่ พี่พี่ทุกคนบอกให้พระพีหายไวๆนะลูกโอเคไหม
เราร้ายหมดเลย
คุณผู้ชายคะ
กูนี่ก็เป็นโรบอทกูนี่ก็เป็นโรบอทอย่าง
คุณผู้ชายไหวไหมคะ คุณผู้ชายไหวไหมคะ คุณผู้ชายดีขึ้นหรือยังคะ
โอเคครับ
คุณผู้ชายทำท่า
พี่สตรองนะพระพีคือเดี๋ยวครับ ใช่ไหม หนูอาบรังสีหรือเปล่า
ไหนไว้ร่วมรายการ
พีอ่ะ เขาจะแปลงร่างได้ไหม
ไหนพี่ทีทำหันมาทางนี้แล้วลูกนี่คือท่าอะไรครับ ท่าท่าอะไรครับ
สีแล้วเอาเขียวกาย
ดูพิธีนะอ่ะมา
เขียว
โอ้โหนี่พิธีทำเหรอครับ โอ้โอ้
นี่แข็ง
โอ้
อ้าว โอ้พี่ทีทำหักอ้าวทำไมทำแบบนี้ลูกเดี๋ยวก็แตกหรอก
โอ้
ใหญ่มากเลยนะ
น้องพีนี่มันคืออะไรครับมันเกิดอะไรขึ้น อัญญาอยู่นี่ค่ะเอมีคนถามถึงอัญญาอัญญาอัญญา อัญญาอัญญา อัญญาอัญญาอัญญา
ไอ้ว่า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 
ไอว่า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  ไอว่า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 โอ้โหลุงเล็ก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 นี่ลุงเล็กโดนทับแบนไปแล้ว อ่ะมามีทำอะไรอยู่
กำลังดูปริมาณการกิน อ๋อ มันต้องมีอีตัว ตัวดูดนี่
สลิงเหรอ อ่าโอเคไปดูกันนะคะ
ที่ข้างบนเป็นจุกยาง
ไปน้องพี่เอาหัวซบๆลงมาไหม อ่ะแล้วอย่าห่มผ้าเออห่มผ้าดีกว่าหนาวไหมลูก มาเยี่ยมเหรอคะ
มาเยี่ยม
คุณธัญญามาเยี่ยมเหรอคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะพี่นุ้ยยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะไป
นี่ก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายเหมือนกัน แข็งแรงอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
เอามาแพ้คนอื่นแล้ว
พี่ป่วย ไปโอเค จริงๆคือเราเพิ่งกลับบ้านมา มามีก็ป้อนยา นี่คือยาใคร ยาไอวากันนะ ไอวาเดินไปนู่นละ คนชมว่ามามีผมสวยมาก
ไม่ค่อยมีใครเห็น
ไอวามากินยากันไหมลูก
จับหงายจับจับ
อ่ะมาช่วยหน่อยมาช่วย หนู
ฉันยังรอด
เอาแล้ว
อันไหนอันไหนของไอวาคะ
กินยาลูกกินยากินยายาเดี๋ยวพ่อจับให้เสร็จแล้ว
เก่งมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วดูน้องน้องน้องมาให้กำลังใจเสร็จแล้วค่ะ
โอ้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 อย่าคายออกมาแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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  โอ้
ออกแน่เลย มันมันเป็นเสลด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 โอเค
โอ้โอ้โอ้ไม่รอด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  อ๋อโอเคอ่ะพอว่าจบ จบไลฟ์กันแค่นี้แล้วกัน ดูวุ่นวายมากเลยบ้านผมป่วยป่วยป่วย โอเคทุกคน เดี๋ยวไปขอไปดูแลเด็กๆก่อน บ๊ายบายนะครับ พิธีบ๊ายบายหน่อย พิธีบ๊ายบายหน่อยได้ไหมบ๊ายบาย อ่ะน้องพีบ๊ายบายแล้วกันน้องพีบ๊ายบาย บ๊ายบาย